ลอง test ที่ไม่ใช่ สิบห้า คะแนนบ้าง นะครับ สมมุติ test ที่ ยี่สิบ คะแนนสิครับ นะครับ ลอง test ที่ ยี่สิบ คะแนนดูสิครับว่าผลลัพธ์จะออกมายังไง กำหนด test value ให้เป็น ยี่สิบ คะแนนดูนะครับ เมื่อ test value แล้วนะครับ ปรากฏว่า สังเกตนะครับ เมื่อกี้ค่า t เป็น สี่จุดเจ็ดเก้าหก ตอนนี้ค่า t กลายเป็นลบ สองจุดสี่หกห้า ถ้ามันติดลบอย่างนี้แสดงว่า ค่าเฉลี่ยของ ข้อมูลที่เราได้มานั้นมันน้อยกว่าเกณฑ์ สังเกตสิครับ เมื่อกี้ค่าเฉลี่ยของเราได้ สิบแปดจุดสาม แต่เราตั้งเกณฑ์ test ไว้ที่ ยี่สิบ สิบแปด มันน้อยกว่า ยี่สิบ เพราะฉะนั้นค่า t ที่ได้มันก็จะติดลบนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าติดลบอย่างนี้ แสดงว่าสมมุติฐานนั้นมัน ที่เราตั้งไว้เนี่ยมันไม่ถูก นะครับ มีใครสงสัยตรงไหนไหมครับ ว่าไงครับ ครับผมว่า ทำไมนะฮะ ทำไมไม่เป็น เก้าสิบเก้า ทำไมต้องเป็น เก้าสิบห้า ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ทีนี้ confidence interval ตรงนี้นะครับ เป็นช่วงของการประมาณค่าเนี่ยนะครับ ซึ่ง ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าค่าเนี่ยจะกำหนดสามารถกำหนดได้ตามตามที่ผู้วิจัยต้องการ นะครับ แต่คอมพิวเตอร์จะเซตมาตรฐานไว้ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอยากจะปรับให้เป็น เก้าสิบเก้า ก็ทำได้ นะครับ ก็ทำได้ เราก็มาปรับตรง option ให้เป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ทราบผลว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูนิดนึง แล้วเดี๋ยวผม ผมจะอธิบายเพิ่มเติม เดี๋ยวผมขอลบ อ่า เดี๋ยวผมขอลบตรง ตรงเมื่อกี้ที่ติดลบออกก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดู ตัว หน้าตาของมันนะครับ เดี๋ยวผมลบตารางนี้เรามาเปรียบเทียบกันว่าระหว่าง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเก้า นี่จะเป็นยังไง เอามันมาชนกันนะครับ ตรงนี้ อ่า ตอนนี้ตารางตัวนี้ที่เราเห็นนะครับนี่ผมลบตัวอื่นออกละ มาเปรียบเทียบกันเฉพาะตัว output นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับตรงนี้ค่าตรงนี้นะครับจะเป็นค่าที่เอาไว้ใช้ในการ ประมาณช่วงของ นะครับความแตกต่างของคะแนนนะครับในที่นี้สังเกตเมื่อกี้เรา test value ที่ สิบห้า คะแนน นะครับเรา test value ที่ สิบห้า คะแนน ซึ่ง คะแนนเฉลี่ยของเราเมื่อกี้มีค่าเท่ากับ สิบแปดจุดสามศูนย์ mean difference ก็คือ ค่าความต่างของคะแนนเฉลี่ยกับเกณฑ์นะครับก็คือเอา สิบแปดจุดสามศูนย์ เมื่อกี้นะครับไปลบกับ สิบห้า จะได้ค่าเท่ากับ สามจุดสามศูนย์สองหกสาม เท่ากันเลยสองตารางนี้สังเกตนะครับตั้งแต่คอลัมน์ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับจนถึง mean difference ค่าเท่ากันหมดทุกตัว ยกเว้นแต่ค่าที่อยู่ในคอลัมน์ถัดไป คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval กับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตนะครับ lower กับ upper ของทั้งสองอันนี้ไม่เท่ากัน เห็นไหมครับความต่างของมันไม่เท่ากันตรงนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นการประมาณค่า เป็นการประมาณค่าเช่น ในที่นี้ห้าสิบเจ็ดคนเราพบว่ามีคะแนนต่างกันอยู่ สามจุดสามศูนย์ คะแนน แต่ถ้าไปเก็บกับประชากรที่มากกว่าห้าสิบเจ็ดคน เช่นไปเก็บกับคนสองร้อยคนแล้ว เชื่อได้ว่าค่าความต่างของคะแนนจะอยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่งจุดเก้า ถึง สี่จุดหกแปด ในที่นี้เป็นการช่วงประมาณที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟังดูงงไหมครับ
ทำไม ทำไมไม่ตั้ง ให้มันสัมพันธ์กับอัลฟา
ค่าเออ ในในตัวนี้คือ test คนละตัว คือคนละแบบตรงอัลฟานะเป็นเป็นการ test ว่ามันต่างกันจริงหรือไม่ ส่วนตัวนี้เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ที่เชื่อถือได้ในการประมาณค่าเฉลี่ยของความต่าง มันคนละมันเป็นคนละจุดกันนะครับถามว่าอยากให้สัมพันธ์กันไหมความจริงแล้วเราตั้งที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นะครับมันเชื่อถือได้เหมือนกัน นะครับ เก้าสิบห้า และ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นที่ยอมรับนะครับ แต่ถ้าในในทางปฏิบัติจริงๆแล้วนะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยได้ใช้ นะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เนื่องจากว่า มันเป็นค่าที่ประมาณความต่าง ของคะแนนกับเกณฑ์ที่เราตั้งไว้นะครับ สิ่งที่ได้ใช้มากกว่านั้นก็คือ ค่าที่เราต้องไปประมาณค่าช่วงของคะแนนเฉลี่ยมากกว่า ว่าจริงๆแล้วประชากรทั้งหมดจะได้เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้ไม่ไม่ได้ฟิกมากนะครับ